สวัสดีทุกคนนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mintsher Channel นะคะ วันนี้เนี่ยเราจะมาเล่นตามคำขอนะคะ ก็คือมีคอมเมนต์นึงบอกว่าอยากขอบ้างครับ อยากเห็นเล่นตามคำขอบ้าง บ้าน สาม ชั้น โดยใช้วงล้อสุ่มในการสร้างโครงบ้าน โดยกำหนดตัวเลขใส่วงล้อ หนึ่งถึงสามสิบสอง ถ้าสมมติชั้นที่ หนึ่ง ได้เลข หนึ่ง ก็คือวาดได้แค่ หนึ่ง บล็อก วาดทรงไหนก็ได้แต่จำนวนช่องต้องตามตัวเลขที่หมุนได้ ชั้น สอง ก็หมุนใหม่ ได้เลขไหนก็วาดตามจำนวน ถ้าเลขซ้ำหมุนใหม่ครับ ชั้น สาม ก็เช่นกันครับ พอครบ สาม ชั้นก็ตกแต่งตามสไตล์ รอชมนะคะว่าบ้านจะออกมาเป็นแบบไหน แล้วถ้าชั้นหนึ่งได้เลขหนึ่ง โอ้ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราลองดูค่ะ เราอยู่ในเมืองของ North Haven เนอะทุกคน ก็คือ mod ภาษาทงภาษาไทยยังไม่ได้ลงนะจ๊ะ mod คือทุกอย่างเป็นศูนย์หมดเลยค่ะทุกคนตอนนี้ โหลดกลับมาบ้างแบบนิดๆหน่อยๆเนาะ เดี๋ยวเราเลือก Lighthouse Lookout ตรงนี้เลย ไปค่ะ
Welcome to Mintsher Channel.
แล้วด้วยความที่เริ่มใหม่นะคะทุกคนเผื่อใครที่ยังไม่ทราบว่าการหมุนกล้องตรงนี้เนี่ยมันจะหมุนยังไงใช่ไหมทุกคนให้มาปรับตรงนี้นะคะ Camera Control ตรงนี้ แล้วก็เลือก Sim สาม Camera ตรงนี้นะคะ ทีนี้ทุกคนก็จะหมุนได้แบบนี้ละโอเคปะและนี่นะคะก็คือวงล้อสุ่มของเราในวันนี้ทุกคนใส่เลขหนึ่งถึงสามสิบสองครบแล้วนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาสลับกันค่ะทุกคนสักสามรอบหนึ่ง สอง สามเดี๋ยวสันหลังวูบชั้นแรกเราจะได้เลขอะไรทุกคนหนึ่งสองสามฮึบโอ้ my god ไม่อยากได้เลขหนึ่งไม่อยากได้เลขสองอยากได้แบบเลขห้าขึ้นไปอะไรแบบนี้ ไม่นะหุยสิบสองได้สิบสองทุกคนชั้นแรกผ่านอันแบบที่หนึ่งมาก็ โอเคตอนนี้เราเพิ่มตังมาเป็นหนึ่งแสนแล้วนะคะทุกคนโอ้โหแล้วความสว่างคือวันนี้ฟ้าไม่ปลอดโปร่งเลยแป๊บหนึ่งตาจะบอดช่องถี่เกินตาจะบอดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองนะคะโอเคซึ่ง copy มาจะได้แบบเท่าๆกันนะคะเราจะสิบสองคูณสิบโหสิบสองมันก็ใหญ่เกินนะแกโอเคแต่ก็ได้อยู่นะถือว่าแบบถ้าข้างบนเนี่ยเราได้แบบหนึ่งช่องเนี่ยก็ไม่เป็นไรเพราะว่าข้างล่างเราเนี่ยมันค่อนข้างใหญ่แล้วใช่ไหมทุกคนเราก็แบบเฮ้ยห้องนงห้องน้ำอะไรแบบเนี้ยเราก็ใส่ไว้ในนี้เลยโอเคชั้นต่อไปเขาบอกว่าถ้าเราได้เลขที่มันซ้ำเนี่ยให้หมุนใหม่ใช่ไหมแต่เขาบอกว่าจริงๆแล้วว่าทรงไหนก็ได้นะทุกคนเดี๋ยวเราค่อยมาแบบมาดูกันทีหลังนะคะเราสลับอีกสักทีไหมหนึ่งแล้วหมุนเลยชั้นสองโอ้โหทุกคนเฮ้ยได้ห้าว่ะห้าหรือสิบห้างั้นเราวาดไปก่อนนะคะหนึ่งสองสามสี่ห้าโอเคห้าแบบนี้แล้วก็กรอบวางเลยโอเค แล้วพื้นก็คือโบแบบนี้ใส่พื้นไปด้วย โอ้ my god ข้างบนเป็นอะไรวะเนี่ยแต่ถ้าสมมติว่ามันห้าช่องอย่างนี้เรามินอยากจะแบบลบตรงนี้ออกได้ไหมแล้วก็สมมติว่าเราจะทำเป็นแบบทางเข้าบ้านอย่างเงี้ยทุกคนตรงนี้มันก็ยังคงห้าช่องอยู่ไงแต่ก็ไม่เป็นไรหรอกเราก็เอาตามเหลี่ยมๆแบบนี้ไปเลยค่ะบ้านคือเป็นทรงกล่องโอเคต่อไปนะคะทุกคนชั้นสามมาจ้าชั้นสามสลับสองรอบ เออแล้วไปหนึ่งสองสามฮึบ โอ้ยชั้นสาม มันต้องมีเลขหนึ่งมาสักทีแน่นอนเลยว่ะเลขที่ไม่เฮ้ยโหห่างไกลเลขหนึ่ง สามสิบช่อง คุณพระโอ้ my god ดีนะเลือกเลือกไอ้นี่ใหญ่มาอยู่ทุกคนพื้นที่ของเราอ่ะเดี๋ยวนะสามสิบช่องหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดละแปดเก้า สิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ ยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบโอ้โหเอาลงไปไว้ชั้นล่างได้ไหมคะเออทีนี้น่าจะต้องใส่ไอ้เจ้าอันนี้ก่อนเดี๋ยวนะลากไปค่ะยาวๆเฮ้ยบ้านทรงอะไรวะทรงตลกมาก โอ้ my god <laughs> จะร้องไห้ในเลขสามสิบเกือบสุดเกือบสุดแมปเหลี่ยมขนาดนี้มันน่าจะต้องแบบสีดำๆป่ะ feel modern อะไรแบบนี้แม่ช่วยด้วยบันไดที่เราจะใช้ขึ้นกันอ่า เราเอออย่างนี้ได้อยู่ปะนี่เรา ได้ปะ ได้ได้ได้เดี๋ยวนะมินต้องเอาไอ้นี่มาแปะอีกทีนะคะทุกคน ไม่งั้นน้องจะโหลดแบบนี้เดี๋ยวเราใช้รั้วนี้นะคะติดไว้เลยนี่เออเป็นไงล่ะ ซึ่ง ขออนุญาตได้ไหมทุกคนตรงเนี้ยเราขอใส่เป็นแบบเสาเนาะใส่เป็นแบบเสาไม่งั้นบ้านจะถล่มนะขอตกแต่งเพิ่มเติมนิดนึงเออเอาไม่งั้นเดี๋ยวแบบกลัวกลัวบ้านมันจะแบบไม่แข็งแรงอะไรอย่างนี้เออโอเค อุ้ยจริงๆฝั่งนี้ปล่อยโล่งไว้แบบนี้มันก็ดูเท่ดีเนาะซึ่งไอ้สามสิบตรงนี้นะคะเราลบกำแพงออกละกันเนาะยังไงเราก็มีพื้นที่แบบสามสิบใช่ไหมทุกคนเรากั้นแบบนี้ได้ปะแล้วเราสร้างเป็น feel แบบสระว่ายน้ำได้ไหมหรือว่าไม่ได้วะมินกลัวกลัวทำผิดกฎมากเลยอะถ้าผิดกฎได้โปรดให้อภัยกันด้วยนะจ๊ะไม่ได้เพราะว่าสระว่ายน้ำมันลอยไปแบบนั้นละมินว่ามินว่าเอาตรงนี้ออกใช่ไหมนี่กั้นเป็นแบบนี้นะคะแล้วเราก็เอารั้วอันเดิมเนี่ยข้างล่างขึ้นมากั้นข้างบนเออยังไงมันก็ยังคงสามสิบอยู่เหมือนเดิมมันไม่เปลี่ยนแปลงนี่พอละทีนี้ตรงนี้เป็นทางเข้าบ้านใช่ไหมแล้วตรงนี้เราก็จะขึ้นไปยังชั้นชั้นสามนะคะซึ่งเราก๊อปบันไดมาก่อนแล้วก็ขึ้นทางใดก็ขึ้นจากข้างนอกไปเลยไหมล่ะไว้แบบนี้เออได้อยู่นี่เก๋ๆไปเลยแล้วเอาบันไดแบบลากยาวออกมาปึ๊บขออนุญาตอีกสักอย่างได้ไหมทุกคนขอแบบไม่รู้ว่ากฎอ่ะเราสามารถทำได้ไหม แต่คืออยากจะแบบว่าแบ่งโซนแบ่งห้องอะไรแบบนี้นะคะ ซึ่งเราทำตรงนี้เป็นแบบทางทางขึ้น เออ นี่เดี๋ยวเราทำทางเข้าห้องมาตรงนี้นะคะ เป็นทางขึ้นไปชั้นสองเนอะทุกคน ซึ่งเดี๋ยวเราขอทำเป็นชั้นบนก่อนดีกว่า เราจะใช้ อันนี้แหละทุกคน มัน มันเลิศ เฮ้ย เราทำเป็นโค้งแบบอย่างงี้ ตังเราเหลือเฟืออยู่ละ เราอย่าแบบ อย่าสนอย่าแคร์เลย ถ้าไม่พอก็แค่มันนี่บวกลาดนะคะทุกคน แต่ทุกคนเราลืมอะไรไปปะ คือ จะขี้โกงไม่ใช่ ไม่ได้ตั้งใจจะขี้โกงนะคะ แต่ว่าลืม คือชั้นสองเนี่ยเราจะต้องมีแบบแค่ห้าช่อง ตรงนี้เราต้องลบทิ้ง เราต้องมีชั้นสองแค่นี้เลย ขึ้น ขึ้นยังไงอ่ะ มันขึ้น ขึ้นใช้บันไดลิงเหรอ ใช้บันไดลิงอันนี้ละกัน โอเค ไม่ได้ตั้งใจจะขี้โกงนะจ๊ะ โอ้ my god ไม่ได้อีกค่ะคุณอาโอ้โห มันขึ้นไม่ได้อะดิ เดี๋ยวนะ อันนี้เอาเป็นแบบระดับสองนะคะ เราลองขึ้นดูได้ปะ หมุนอย่างงี้ ได้ไหม ไม่ได้เลยอะ ลบห้องตรงนี้ออกก่อน เฮ้ย โอ้โห ขึ้นได้ เลิศดี เดี๋ยวนะ ตรงนี้ งั้นมินก็กั้นเป็นแบบนี้ไปเลยเนอะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ เราก็กั้นไปด้วยเลย ซึ่งตรงนี้เนี่ย เราต้องทำยังไง เราลบออกเลยละกัน เพราะว่ามันไม่เกี่ยวกับไอ้นี่ของเราอยู่ละ เราเดินได้แค่ห้อง แต่เรากั้นไว้มินว่าก็ได้นะ แต่ว่าเราแบบว่าไม่ใช้ตรงอะไรแบบนี้ หรือไม่อีกทีหนึ่งก็คือทำเป็นหลังคาไปเลย เดี๋ยวนะ ทำตัวไม่ถูกเลยอะ บ้านใหญ่เกิน น่าจะมีสระน้ำได้ปะ แบบเนี้ย ข้างในอะ ลองวาดดูก่อน เฮ้ย นี่ไง สุดแสนจะวิเศษ อย่างเลิศทุกคน เรามีสระน้ำได้แล้วจ้ะ จะบอกให้เลยนี่ บ้านมันใหญ่นัก เราก็จัดไปเลย สระว่ายน้ำภายในบ้าน วางค่ะ วางอีกทีให้ชีเป็นมุมโค้งแบบนี้ เออ นี่ เฮ้ย เดี๋ยวนะ ตรงนี้เราขยับไปอีกนิด ได้ปะ เออ ขยับไปอีก เออ แล้วก็เอาอันนี้ยาวออกมา เราวางอันนี้ได้ปะ แล้วก็เอาน้องขึ้นมาหนึ่งสเต็ปแบบนี้นะคะ เผื่อเป็น feel แบบ เฮ้ย มีโซฟานั่งได้นะจ๊ะ แบบนี้ แล้วก็ห้องตรงนี้นะคะ เราลบทิ้ง เดี๋ยวเรากั้นห้องนะคะ มินคิดว่าห้องนอนทีเนี้ยเราย้ายมาอยู่สักฝั่งนี้ไปเลยดีกว่าเนาะ เราจะมีห้องนอนแล้วก็มีห้องน้ำให้ทุกห้องเลย แล้วก็อยากจะแบบให้เดินผ่านทางแบบห้องน้ำหรือห้องแต่งตัวอะไรแบบนี้ ก่อนที่จะเข้าไปยังห้องนอนนะคะทุกคน ห้องนอนที่หนึ่ง ซึ่งเราจะกั้นชั้นขึ้นมาด้วยสักสองชั้น เราจะกั้นออกมาอีกประมาณอย่างนี้นะคะทุกคน โอเค แล้วตรงนี้ก็จะเป็นห้องนอนที่หนึ่งนะคะ แล้วก็เว้นตรงนี้ไว้เป็นโซนครัวละกันเนอะ แล้วก็ตรงนี้นะคะก็จะเป็นห้องนอนสอง โอเค ห้องน้ำเนี่ยเราปูเต็มไปให้มันชิดกับกำแพงตรงนี้ไปเลย ฝั่งนี้เป็นห้องนอนสามได้ โอเค ห้องน้ำตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้นะคะ อาจจะเป็นโซนแบบห้องอาบน้ำแล้วก็ห้องน้ำเนอะทุกคนสำหรับแบบภายนอกนะคะ โอเค ทีนี้ตรงนี้เราก็ได้โซนละ ชั้นเนี้ยคือเอาไว้รับแขกเลย แล้วก็ตรงนี้นะคะ ก็เป็นโซนแบบกินข้าวอะไรอย่างนี้ เราใช้กำแพงนะคะ ระดับสองครัวเดี๋ยวเรากั้นแบบนี้ โอเค เอาขึ้นมาหนึ่งสเต็ป โอเค จริงๆตรงนี้มินว่าเรากั้นแบบนี้ก็ดีเหมือนกันนะ เออ แล้วก็มุมนี้เราใช้เป็นระแนงไม้นะคะ มาทุบกำแพงตรงนี้ออกเลยค่ะ นี่มันก็จะเป็น feel แบบโล่งๆโปร่งๆแบบนี้ พื้นนะคะ ตรงห้องครัวเราใช้เป็นพื้นเทาๆแบบนี้ละกัน โอเค แล้วก็ผนังตรงห้องครัวจริงๆเป็นอิฐๆแบบนี้มันก็ดูเท่ดีเหมือนกันนะทุกคนเดี๋ยวนะ มินว่าตรงบันไดก็เป็นอิฐๆอะไรแบบนี้ก็สวยอยู่ หรือว่านี่อันนี้ไปเลย เออ ดิ ดุดุโอเค ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ฝั่งนี้ด้วย ทาไปเลย ทีนี้เดี๋ยวเราใช้เป็นบาร์ของไอ้นี่ละกัน Life and Day นะคะ นี่ แล้วทำให้มันเป็น feel วงกลมเหมือนอันเมื่อกี้เลย แบบนี้ แล้วเอาอันนี้นะคะ ยาวไป อ่า เดี๋ยวอันนี้เราเว้นไว้ให้ตู้เย็นเนาะ ตรงนี้นะคะ เอาตู้เย็นมาเลยจ้ะ นี่ ตู้เย็นเข้าเซตกันไปแบบนี้ โอเค เป็นประมาณนี้นะคะ แล้วก็เอาเตาวางเลย จริงๆเราวางได้สองเตานะ ก็ได้อยู่นะ เออ ทีนี้ติดไฟอ่ะ ซึ่งก่อนจะติดไฟเนี่ย เดี๋ยวเรามาทำหลังคาตรงนี้ก่อนละกัน ในเมื่อมันเหลี่ยมขนาดนี้แล้วอ่ะ เราก็ทำหลังคาเหลี่ยมไปก่อนเลยละกันนะคะ เดี๋ยวนะทุกคนตรงนี้มินว่ามินทุบออกก่อน แล้วก็เดี๋ยวใช้เป็นของไอแลนด์นะคะทุกคน นี่อันนี้ อันนี้เราก็ใช้เป็นสีดำให้หมดเลยค่ะ เฮ้ย นี่ไง โอ้โห เห็นปะล่ะ มีแสงสว่างลงมาจากด้านบนละ ซึ่งเดี๋ยวเราหาเป็นโคมไฟนะคะทุกคน เดี๋ยวนะ โคมไฟ เอาเป็นไฟห้อยๆอะไรแบบนี้ เฮ้ย อันนี้เลิศอยู่อ่ะ เป็นสีขาวๆแบบนี้ละกัน อันนี้เราก็หมุนเอียงๆนิดนึงค่ะ เออ ทำเป็นเล่น มุมนี้สวยอยู่นะ ทีนี้เอาไฟห้าสิบนะคะทุกคนมาติดให้มันแบบสว่างขึ้นนิดนึง เราติดไว้มุมนี้ แล้วก็มุมนี้ อ่างล้างจานนะ เดี๋ยวเราต่อออกมาตรงนี้แล้วกันเนาะ นี่ เดี๋ยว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 โอ้ย เรายาวแบบนี้ใช่ปะ แล้วก็ฝั่งนี้เราเอาไว้เป็นอ่างล้างจานยังได้เลยเธอ เพราะว่าอะไร เพราะว่าบ้านใหญ่มาก เอาวางไว้แบบตรงกลางแบบนี้นะคะ แล้วก็เอาอ่างล้างจานใช้อันนี้เลย อึบวางไว้แบบนี้ แล้วก็ถังขยะ ถังขยะอันนี้เลยอันละพันนะคะ ใช้สีขาว วาง ติดตู้ติดอะไรไปนิดนึงค่ะทุกคนนี่ โอเค แล้วก็ฝั่งนี้ด้วยนะคะ ฝั่งนี้จริงๆเราติดเป็นตู้แบบอย่างนี้ก็ได้เนอะ แล้วก็เอาอันสั้นอันนี้นะคะ เอามาไว้ข้างล่างอีกทีหนึ่ง ได้ปะ หรือว่าไออันนี้ต้องอยู่ข้างล่างสุดวะ แล้วก็อันนี้ไม่ได้ว่ะ ต้องใช้เป็นอันสั้นจุดเลยนี่ ชาร์จอันนี้คือขาดไม่ได้เลย ชอบมากๆ วางค่ะ วางไว้สักสองอันละกัน เอ อ แล้วเขามีความเป็นชั้นอะไรแบบนี้อีกอะ เราติดไว้แล้วกันเนอะ ตรงนี้นะคะ เป็นมุมแบบเครื่องปรุงเครื่องปรุงอาหารอะไรอย่างนี้เลย แล้วก็มีเครื่องล้างจานด้วยเลยแล้วกัน เครื่องล้างจานจริงๆใช้เป็นสีขาวตัดไปบ้างก็สวยดีนะคะ แล้วก็ฝั่งนี้เราเอาไว้แบบ เฮ้ย บ้านเรามีที่ทำพิซซ่านะ feel นั้น นี่ เอาวางไว้ตรงนี้ค่ะ เดี๋ยวนะ เราลบตรงนี้ทิ้ง ลบตรงนี้ทิ้ง ลบตรงนี้ทิ้งนะคะ เอาตู้อันนี้วาง วาง โอ้โห ซ้อนกันได้ปะ แต่ว่าทุกคนเห็นตรงมือจับไหม มันมีเส้น <laughs> มันมีเส้นขั้น เพราะฉะนั้นเรา นี่ ไม่ โอ้โห ฝั่งนี้เราคือไฟแบบดีมากอะ เราก็เอาไว้วางอะไรเก๋ๆได้นะคะ ซึ่งมันจะต้องมีไอ้ไฟอันนั้นละ ใช้สีอย่างนี้นะคะ วางไว้ อืม อืม แล้วก็ไมโครวงไมโครเวฟจัดมาให้หมดจ้ะแม่ นี่ กานงกาน้ำเนี่ย โอ้โห เครื่องปรุงอะไรอย่างนี้เนี่ย เดี๋ยวเราเอาขึ้นไปวางไว้ข้างบนละกัน นี่ ตะลงตะหลิวเอามาให้หมด ใช้เป็นสีเทาๆนะคะ วางไว้ให้แบบสองด้านเลย เออ แล้วฝั่งนี้เดี๋ยวเราจัดเป็นแบบวางเทียนอะไรอย่างนี้ นี่วางไปเลยค่ะแบบนี้ เอาไว้ตรงนี้ก่อนเนาะ แล้วก็กระถางดอกไม้อันนี้เนี่ย ย่อค่ะ วางก่อน อันนี้ได้อีกหนึ่งอันสีขาววางค่ะ ย่อทีหนึ่งวาง อันนี้เดี๋ยวเราใช้เป็นสีขาวไปเลยละกัน วางค่ะ ย่อใส่อันนี้ได้ปะ เราเอาเข้าไปไว้ในแจกันอะ เดี๋ยวนะมิ้นเอาโต๊ะออกก่อน เอาอันนี้นะคะ มาจัดเรียงกันเลยแบบนี้ แล้วก็ไอ้เจ้าต้นนี้เนี่ย เฮ้ย เราสามารถซ้อนเอาไว้ได้ในแจกัน เฮ้ย เก๋อยู่ โอเค จากนั้นเอาทุกอย่างกลับไปค่ะ เออ เป็น feel นั้น ตรงนี้เดี๋ยวเราเพิ่มเป็น feel แบบไฟอย่างนี้นะคะ โอเค แล้วก็ติดกรอบรูปสักหนึ่งที ซึ่งตั้งเหลือ สี่หมื่นสองพัน ละ เฮ้ย เราติดรูปปลาคาร์ฟอย่างนี้ไว้ก็สวย นี่ ได้อยู่ มินว่าห้องครัวก็น่าจะครบแล้วเนอะ มีเตา มีเครื่องทำพิซซ่า ไมโครเวฟนะคะ กาน้ำ แล้วก็อ่างล้างจาน แล้วก็ตู้เย็น ซึ่งขอเพิ่มตรงตู้เย็นไปเลย เราจะทำการบิวนางไปเลยแบบนี้ เออ มุมนี้นะคะ เดี๋ยวเราวางเป็นต้นนี้ละกัน เอาไว้ตรงนี้เลย แสงจะได้ตกลงกระทบแบบนี้สวยๆ เครื่องปรุงนะคะ เอาไว้แบบสองอันเลย ไว้อย่างนี้ชิดๆกัน เดี๋ยวนะ แต่มินว่าอันนี้มันเหมาะกับที่แขวนกระทะแบบของภาคหลักอันนี้มากกว่า เราเอาไว้ตรงนี้ไปเลยละกันนะคะ ตะหลิวไม้พายนะคะ ต่างๆ เอามาวางไว้ตรงนี้เลย โอเค ประมาณนี้เลยนะคะ ห้องครัว จากนั้นตรงนี้นะคะ เป็นบริเวณของสระน้ำ ไฟอันนี้ก็ได้อยู่นะเนี่ย ไอ้เจ้าอันนี้เนี่ย มันโค้งแล้วไม่ ไม่ค่อย ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ เราทำเป็นเหลี่ยมไปเลยละกัน ทีนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาปูชั้นตรงนี้ดีกว่า เออ ซึ่งตรงบริเวณนี้เนี่ย เดี๋ยวเราจะเอาอ่างมาวางดีกว่า เราใช้เป็นอ่างอันใดดี อันนี้ก็สวยนะ โอ้โห เหมาะมาก นี่เราตั้งมันไว้แบบมุม มุมไหนดี มุมนี้ เอ อแบบนี้เผื่อแบบเฮ้ยเล่นน้ำแล้วแบบมันมันต้องการที่จะลงมาแช่อ่างแช่ค่ะตรงนี้เลยพื้นหินดำอันนี้ก็สวยอยู่แล้วก็มีพื้นหินอันนี้ด้วยทุกคนนี่สีขาวไปเลยแบบนี้ตรงนี้ด้วยนะคะเอ๊ะเดี๋ยวนะตรงนี้มินว่าใช้เป็นสีดำนี้ดีกว่าเออทีนี้นะคะเดี๋ยวเราเอาเป็นต้นนี้เนี่ยเราใช้เป็นสีขาวๆแบบนี้เนอะวางไปเลยค่ะ แล้วที่นี้ก็คือฝั่งนี้จะตันนะคะทุกคนเราไม่เป็นไร เราขยายอันนี้ไปเลยโอเคแล้วก็เอาอันนี้วางแล้วก็หันฝั่งนี้ด้วยวางเลิศอยู่เลยแบบนี้เออ นี่ทุกคนโอ้โห เดี๋ยวนะถ้าตรงนี้มันตันนะคะอยากจะให้เดินได้เนี่ยเราทำบันไดใช้บันไดนี้เลยสีขาวนะคะหันอย่างนี้ แล้ววาง แค่นี้ก็คือเลิศละขยับต้นมงต้นไม้นิดนึง นี่แค่นี้เลยโอ้โหแล้วสวยด้วยทำเองชมเองไปอีกตรงนี้จริงๆเราใช้เป็นสีขาวๆแบบนี้ไปเลยนะคะ จะได้แบบดูสบายตาแล้วก็พื้นข้างนอกตรงนี้จริงๆก็ สีนี้สวยอยู่นะแล้วก็ตรงกลางตรงนี้จริงๆก็แอบอยากจะให้เป็นความแบบช่องแสงนิดนึงค่ะค่อนข้างที่จะรวยสร้างบ้านแบบไม่ฟิกเงิน <laughs> เป็นไงอะทุกคนนี่มีสระว่ายน้ำกลางบ้านแบบนี้แล้วมีแบบช่องส่งช่องแสง เดินออกมาเป็นแบบรวยอย่างนี้อู้ สุดจะปังทีนี้นะคะตรงนี้จะเป็นห้องอาบน้ำหรือห้องน้ำดีวะ ตรงนี้เราลบออกแล้วกันเราเอาเป็นห้องน้ำกับห้องอาบน้ำให้มันแบบอยู่ตรงนี้ไปเลยนะคะของคนอื่นๆที่จะมาบ้านอะไรอย่างนี้เออแล้วก็ฝั่งนี้นะคะเดี๋ยวเดินเข้ามาเนี่ยจะเป็นห้องแต่งตัวก่อนซึ่งในโซนนี้เนี่ยเดี๋ยวเราทำเป็นแบบตู้เสื้อผ้าละกัน walk in closet feel นั้นเอาตู้นี้นะคะมาบิวต่อกันแบบนี้เลยความลิ้นชักเอ่ยใด อ่ะความแบบตู้ไว้โชว์ของนิดนึงแล้วก็เอาเจ้าตู้นี้นะคะมาวางอีกทีหนึ่งแล้วก็ข้างบนตรงนี้แบบนี้เออแล้วเราก็ต่อขึ้นไปยาวๆไปเลยแล้วก็ไปเอาพวกเสื้อผ้าต่างๆนะคะทุกคนอ่าวัยรุ่นหน่อยก็แขวนเป็นสีๆไปของคุณผู้หญิงแล้วก็สีขาวด้านหนึ่งแล้วกันแล้วก็เป็น feel แบบสีๆนิดนึงเออโอ้โหแล้วก็ติดกระจกบานใหญ่อันนี้นะคะ จะได้เอาไว้แบบส่องอะไรอย่างนี้ได้แล้วก็เอาตู้อันนี้ละกันนี่สีขาวๆไปเลยค่ะเราเอามาแบบวางต่อหน้าต่อหลังกันแบบนี้แล้วมันก็จะมีความแบบเครื่องประดับอ่ะเราวางไว้ค่ะอันนี้เป็น feel แบบออกกำลังกายใช่ไหมได้เราเอามาวางไว้อย่างนี้เลยทั้งของคุณผู้หญิงและของคุณผู้ชายอ่าเดี๋ยวนะมินว่ามินสลับดีกว่า อันนี้เราขึ้นไปข้างบนของคุณผู้หญิงเราเอามาไว้ตรงนี้เออเป็น feel นี้แว่นตานะคะนี่อ่าเขาสลับกันได้แบบนี้ก็สลับค่ะแล้วเปลี่ยนสีอ่า feel นี้เออเป็นไงล่ะได้อยู่อันนี้วางนาฬิกงนาฬิกานะคะแล้วก็อ่า make makeup kit makeup kit เอาไว้ในนี้ละกันหนึ่งทีใช้เป็นสีขาวมีไหมนี่โอ้โห วางรองเท้าไปด้วย แล้วก็อันนี้เป็น Active Set เนอะทุกคน เป็น feel เก็บของไปด้วยเลยละกันอ่านี่วางค่ะ จะได้เต็มๆ ด้านบนตรงนี้มันว่างเราก็วางเป็นตะกร้าผ้าไปเลย แล้วก็ฝั่งของคุณผู้หญิงเราวางเป็นตุ๊กตาแมวตัวนี้ดีกว่าเราย่อใส่แล้วเอาขึ้นไปข้างบนปึ๊บส่วนของคุณผู้ชายนะคะ ใช้อันนี้ของภาคหลักโอเค ห้องนี้เสร็จเรียบร้อย ในห้องนี้นะก็ใช้เป็นกำแพงอันนี้ไปเลยเนอะแล้วก็นี่นะคะ ติดไฟเป็นดวงนี้ไปเลย แล้วก็ในนี้เนี่ยคิดว่าจะเป็นโซนของห้องน้ำนะคะ เดี๋ยวเราจะใช้อ่างอันเดิมไปเลย นั่นก็คืออันนี้ซึ่ง เลิศมากแล้วในบ้านยังไม่มีหน้าต่าง เราจัดให้หน้าต่างอันนี้เลย ต้องอันนี้เลยนี่เราติดไว้ สวยงาม แล้วก็เดี๋ยวนะฝั่งไหนเป็นส้วมฝั่ง นี้เป็นส้วมละกันนะคะทุกคนส้วมอันนี้ก็ดูเลิศอยู่นะเราใช้เป็นส้วมอันนี้ไหมมีความเหมือนจะเป็นหินหินยังไงบอกไม่ถูกเฮ้ยแต่สวยอยู่ทุกคนเอาไว้มุมนี้ละกันนี่เออคลี่แบบเห็นวิวด้านนอกแบบนี้ โอเคแล้วก็ไปเอาอ่างอ่างอันนี้ เอาไว้สองด้าน นี่เป็น feel นี้เออจะได้แบบล้างได้สองคนเลยแล้วก็กระจกนะคะซ้อนกันได้ปะคุณนะเฮ้ยได้อยู่นะทุกคนมินว่า แอบแอบซ้อนกันถึงจะไม่เนียนแต่ก็ได้อยู่นี่ ด้านในห้องน้ำนะคะใช้เป็นสีแบบนี้ไปเลยอ่างใช้เป็นอย่างนี้เอากรอบรูปแบบนี้มาติดก็สวยนะทุกคนแต่ว่าน่าจะต้องแบบลดไซส์นางนิดนึงนะคะติดไว้แบบนี้เลยเออสวยอยู่นะเนี่ยทำเป็นเล่นนะ ผ้าเช็ดตัวนะคะใช้สีดำแล้วกันเนาะแขวนไว้ให้สองผืนไปเลยเผื่อแบบคุณพ่อกับคุณแม่อะไรอย่างนี้เออนี่ในห้องน้ำเราติดไฟเป็นแบบอย่างนี้ก็ดูเก๋ดีนะทุกคนแต่อ่างคือสีไม่ได้มากใช้เป็นสีดำไปเลยละกันของวางต่างๆในห้องน้ำแปรงนะคะวางไว้สองอันกระดาษทิชชู่ติดไว้ตรงนี้แล้วก็อันนี้เป็น feel แบบทำความสะอาดทำความสะอาดเอาไว้ใต้นี้ค่ะโลชั่นอะของคุณผู้หญิงละกันเอาไว้ตรงนี้อาไดร์เป่าผมวางไว้ตรงนี้เดี๋ยวนะมีความแบบขัดผิวอะไรอย่างนี้อะวางไว้ตรงนี้ก่อนค่ะนี่ที่โกนหนวดของคุณผู้ชายเอาขึ้นมาไว้ข้างบนก่อนเอาไอ้เจ้าชั้นนั่นนี้นะคะมาไว้อย่างนี้เอาขึ้นไปเพื่อที่เดี๋ยวเราจะได้แบบวางของอย่างนี้ที่โกนหนวดอันท้ายนี่วางไว้อย่างนี้ เดี๋ยวเราเอาโต๊ะอันนี้นะคะมาวางไว้อย่างนี้เออเอาไว้วางแบบ ขัดผงขัดผิวนิดนึงแน่นอนกระถางต้นไม้อะมันจะไม่เข้ายังไงใช่ปะมันต้องเข้าทุกคนนี่ต้นนี้คือหยิบบ่อยไปแล้วนะคะนี่แล้วก็มุมนี้วางต้นนี้ไปอีกทีค่ะใช้เป็นสีขาวไปเลย feel ประมาณนี้เลยทีนี้วางพรมนะคะในห้องน้ำด้วยพรมนี้ละกันย่อใส่ระวาง โอเคโอ้ ดูเลิศอลังการมากต่อมานะในส่วนของห้องนอนมินว่านะในห้องนอนเตียงอันนี้เนี่ยสวยอยู่นะทุกคนเราใช้เป็นสีแบบขาวๆแบบนี้หรือไม่ก็คิดว่าของ Love Struck ก็ดีอยู่นะคะนี่หัวใจโอ้โหแล้วสีแบบ มีความแดง เฮ้ยหน้าต่างทุกคนเดี๋ยวนะ หน้าต่างจริงๆบานนี้ก็สวยอยู่นะคะ ติดไว้แบบนี้ใช่ไหมนี่ แล้วก็อันนี้เราเอาลงมาระดับหนึ่งโอเค มันแบบติดไว้อย่างนี้แหละ <laughs> เราเป็น feel แบบงงๆแปลกๆ แล้วก็ติดหน้าต่างอันนี้นะคะ ออกมาอีกสักแบบสองบาน feel นี้บ้านก็งงอยู่ละ ไม่เป็นไรถ้ามันจะงงกว่านี้ ทีนี้ในห้องนอนนะคะ เราใช้เป็นสีขาวไปก่อนเลยละกันทุกคน แล้วก็ฝั่งนี้นะคะ เดี๋ยวเราแบบเป็น feel กั้นๆไว้แบบขำๆเอาไว้แบบเป็นห้องทำงานละกัน นี่แล้วเราก็ทำเป็นห้องกระจกเป็น feel นี้เลยนะคะทุกคน แล้วก็ประตูบานเลื่อนอันนี้เลยค่ะ วาง อืม ฝั่งนี้วางเป็นทีวีได้อีก มันนี่หน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนล้านโอเค <laughs> ทีวีจริงๆเราใช้เป็นอันนี้ไปเลยก็ได้ อืม เราวางไว้ชิดมุมฝั่งนี้ไปละกัน แล้วเราเอาตู้นี้นะคะ สีดำอันนี้เนี่ยลงมา นี่เอามาติดไว้ตรงนี้ แล้วเอาอันสั้นอันนี้ วางไว้ข้างล่างโซฟาของ Refine Living Room โอ้เก๋กรืดมาก ชอบมาก ใช้เป็นสีแบบประมาณนี้ละกันนะคะ แล้วก็อ่ะวางไว้เผื่อแบบลูกๆจะมานั่งเพิ่มเติมอะไรอย่างนี้อ่าเราก็วางไว้ให้อีกสักตัวหนึ่งพรมก็ใช้ของแพ็คนี้ไปเลยนะคะทุกคน เออ โอ้โห โอ้พรมขนมันจะต้องเข้านะคะทุกคนนี่ อย่างนี้เลย อืม เดี๋ยววางโคมไฟนะ อันนี้ละกันสีดำๆเอาไว้อีกสักหนึ่งตัวนี่ ห้องทำงานนะคะ เดี๋ยวใช้เป็นโต๊ะอันนี้แล้วกันเนอะสีขาวๆนะคะ วางไว้ตรงนี้ โอเค จะได้แบบ เฮ้ย นี่ทำงานแบบ โปร่งโล่ง เก้าอี้นะคะ ก็ใช้ตัวนี้ไปเลย คอมจริงๆก็ตัวนี้แหละ เผื่อแบบอัดคลิปลงยูทง YouTube อะไรอย่างงี้ได้ แล้วก็นี่เลยค่ะ ห้องนี้ขอมีความแบบขัดขัดกับสีไม้นิดนึงละกัน โอเค ประมาณนี้นะคะ เอาโต๊ะเลื่อนออกมาอีกนิดนึง จากนั้นเนี่ยในห้องทำงานเนี่ยบางทีทำงานแล้วมันก็หิวขนมไง เราก็จะต้องอย่างเงี้ยมีตู้ขนมแบบนี้ แล้วก็เอาตู้นี้นะคะ วางตกแต่งไปด้วย ซี พี ยู ซี พี ยู นะจ๊ะ เราวางไว้บนโต๊ะละกันเนอะทุกคนนี่ เอาไว้แบบชิดเข้าไปข้างในแบบนี้ แล้วก็เอาพวกแบบหนังสือนะคะ มาวางเลยอ่ะกงเกมไป ปากกาสมุดโน้ตอ่ะไป โอเค จุดเทียนไว้นะคะ เผื่อแบบเฮ้ยทำงานแล้วมัน ต้องการ feel good อะไรแบบนี้ แก้วน้ำ แก้วน้ำจริงๆเอาไว้บนโต๊ะ feel นี้ โอเควางค่ะ กล้องเอ่ยใดเอามาวางไว้ค่ะ อันนี้อะไร หนังสือโอเค เอามาวางไว้เลย ใช้สีขาวๆละกัน แล้วก็ไอ้เจ้าไฟอันนี้เอามาวางค่ะ จรวดอีกสักอัน อ่า แบบนี้ กระถางต้นไม้เนี่ยคืออย่าให้ขาด แขวนกระถางนี้ไว้อีกสักหนึ่งอึส พรมอีกสักหนึ่งที อืม นี่ พอที่จะดูดีเลยนะคะ สีขาวๆแบบนี้ แล้วก็ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราวางเป็นโต๊ะกาแฟเล็กๆไปให้ดีกว่า เก๋อยู่อ่ะ อันนี้น่าเอาไปทำเป็นโต๊ะคอมนะคะ อีเกียมาก ใช้เป็นโต๊ะนี้ละกันนี่ เอาอันนี้นะคะ มาวางแบบชิดกันอย่างงี้ เอ อเป็น feel งงๆอันนี้จริงๆเราใช้เป็นสีเทาๆไปเลยก็ได้ดอกมงดอกไม้อ่านี่ละกันอันนี้น่ารักดีวางเครื่องเล่นเกมนะคะเอาไว้ในนี้เลยแกล้งๆวางแบบสมุงสมุดอะไรอย่างนี้นะคะฝั่งนี้นะคะเราเอาตู้นี้มาวางดีกว่า อืม แล้วโอ้โหเดี๋ยวนะแล้วเขามีเป็น feel เตาผิงอันใหม่อันนี้เอาไปไว้ไหนดีอะเอาไว้ข้างนอกก่อนละกัน แล้วก็เดี๋ยวเราจะเอาเป็นเตาผิงอันนี้นะคะเตาผิงปลอมวางไว้ข้างๆกันแบบนี้ไปเลยซึ่งอันนี้จริงๆแล้วเราใช้เป็นสีขาวก็ได้อยู่แล้วก็วางลำโพงนะคะเอาไว้ข้างบนแบบนี้ ใช้สีขาวๆไปเลยแล้วกันเนอะทุกคนติดเป็น feel แบบกรอบรูปอย่างนี้นะคะเอาไว้แบบสองอันซึ่งกรอบรูปอันนี้จริงๆแล้วมันต่อกันได้นะทุกคนเนี่ยมันมีแบบสี่อันนะคะเอามาต่อกันได้เลยเอามาติดแบบเอ้ยจริงๆก็ใช้เป็นสี่อันไปเลยเห็นป่ะทุกคนเนี่ยมันจะต่อกันต่อถูกอันหรือเปล่าไม่รู้ค่ะแต่ว่าใช้สีส้มดีกว่าอืมแบบนี้เอาเทียนหอมจากในห้องทำงานเนี่ยมาวางไว้ตรงนี้อีกสักอันหนึ่งจากนั้นเดี๋ยวเราเอาแจกันอันนี้ดีกว่าสีดำๆแบบนี้เลยย่อใส่นะคะแล้วเอาขึ้นไปวาง feel แบบตกแต่งวางรูปปั้นอันนี้ไว้ด้วยละกันวางไว้ตรงนี้เลยแล้วก็อ่าเอากลับไปแบบนี้โอเค มุมนี้มันโล่งกระถางต้นไม้ก็ต้องเข้านี่เราแขวนไว้มอนสเตอร่าตรงนี้เนี่ยก็วางได้นะทุกคนลบอันนี้ออกแล้วกันเออวางมอนสเตอร่าไว้ดีกว่าทีนี้นะคะตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวเราใช้เป็นระแนงไม้อันนี้เนาะแล้วก็เอาอันแนวนอนเนี่ยติดไว้ให้มันเป็นแบบงงๆจากนั้นก็ติดกระจกขำๆอีกสักทีแล้วกันนี่เราติดไว้ตรงนี้มิ้นขอดูพื้นอีกทีมิ้นว่าถ้าใช้แบบสีเทาๆอะไรแบบนี้มันน่าจะสวยกว่าเนี่ยเราใช้อันเดียวกับห้องครัวไปเลยมิ้นว่าน่าจะดีนะเออสวยเลยเนี่ยเอ้ยเดี๋ยวๆๆไอ้ผนังตรงห้องนอนที่เราใช้กับคาเฟ่หมาเนี่ยมิ้นว่ามันโอ้โหสุดยอดเลยทุกคนมันเหมาะกับบ้านหลังนี้มากโอ้โหดูดีเลยใช้เป็นสีเข้มขึ้นดีกว่านี่ สวยอะใช้ทั้งห้องไปเลยแล้วกันนี่ประมาณนี้นะคะห้องนี้คิดว่าเสร็จละโอเคค่ะทุกคนขออนุญาตแบ่งไว้สอง part นะคะเพราะว่ามีเวลาค่อนข้างน้อยถ้าชอบนะคะก็ฝากกดไลค์กด subscribe นะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้มินด้วยนะคะเดี๋ยวมาต่อ part สองให้จบๆอย่างแน่นอนค่ะทุกคนดู ก่อนไปให้ดูความมึนงงของบ้านนี้ก่อนโอเคสวัสดีค่ะ